สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพอยอดวร 99 ก็สิพาท่านผู้ฟังมาที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงอีกนะครับ ในการสร้างศาลารับรองนะครับ ขณะนี้ช่างก็ได้แกะแบบออกแล้วนะครับ วางแบบออกแล้วนะครับ ดังนั้นเสาก็เทเรียบร้อยหมดทุกเสาแล้วนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ นี่คือด้านทางทิศใต้นะครับ ทางด้านขององค์พระประธานนะครับ นี่ก็เสาที่ทำแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็รู้สึกว่าสิพอดีกันอยู่ครับ ก็รู้สึกว่าเสาก็สิเที่ยงดีอยู่นะครับ เพราะว่าช่างก็เฮ็ดฝีมือเติบอยู่นะครับ ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ นี่คือทางด้านทิศใต้นะครับ อันนี้มาด้านกลางนะครับ ด้านกลางก็เป็นลักษณะนี้ครับ เสากะแกะแบบออกเบิดแล้วนะครับ ช่างก็มีการทำอยู่สามมื้อนะครับ มื้อที่แรกก็ <coughs> เข้าแบบ มื้อที่สองนี่ก็เทเสา 12 ต้นนะครับ มื้อที่สามนี่แกะแบบแกะพิมพ์นะครับ ก็แล้วแล้ว คือเห็นนี่แหละครับ ก็รู้สึกว่าสิน่าดูพอสมควรอยู่นะครับ การสร้างก็เฮ็ดแล้วไวอยู่ เพราะว่าแบบก็ได้ซอเขาเจ้ามาเป็นมื้อนะครับ รวมแล้วค่าแบบก็ยังประมาณ 2,000 นะครับ ค่ารถค่ารีค่าน้ำมันเขาเจ้าก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับ 3 วัน 3 มื้อก็คือแล้วเสร็จนะครับ ช่างก็ได้แกะแบบ ถอดแบบออกเบิดแล้วนะครับ ครับ ก็คือเห็นนี่แหละ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็ทางด้านทิศเหนือนะครับ ครับ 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 ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ สองทางด้านนี้ก็ตรงกันนะครับ ก็คือสิบ่มีปัญหาทางด้านไปข้างหน้านะครับ นี่คืองบที่สองนะครับ งบที่สองก็แล้วแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นงบที่สามนะครับ งบที่สามนี่ก็จะเป็นโครงหลังคานะครับ โครงหลังคานี่ในส่วนนี้ก็คือสิได้ใช้เงินหลายพอสมควรนะครับ หลายแสนบาทอยู่นะครับ พร้อมทั้งสร้างนะครับ ก็เป็นทั้งวัดทั้งบ้านเป็นผู้ซื้อวัสดุหรือซื้ออุปกรณ์มาให้ แต่ว่าช่างเป็นผู้เฮ็ด เอาค่าแรงนะครับ ครับ นี่ก็หลายพอสมควรนะครับ ส่วนแบบก็ได้เทกองไว้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นโครงหลังคา เป็นยกที่สามนะครับ ยกที่สี่นี่ก็จะเป็นงบมุงนะครับ สี่งบก็คือสิจบถึงหลังคาอยู่นะครับ คือเห็นนี่แหละครับ เสากะแกะออกแล้วกะเรียบร้อยดีแล้วครับ เหลี่ยมกะดีตรงกันอยู่นะครับ เพราะว่าก็สิมีปัญหาไปทางหน้าก็คือสิบ่มีนะครับ ทางเขาเจ้าจับด้ามเที่ยง จับเสียก ดึงเสียกให้ตรงแล้วจั่งได้เทนะครับ ก็ คือสิ บ่มีปัญหาไปทางหน้าหรอกครับการจับ ทั้งคือทั้งเครื่องก็คือสิเข้ากันได้ดีอยู่นะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับเพราะว่าการ แกะแบบแกงของสร้างก็แกะแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็แล้วมื้อนี้ก็ผมเองก็สิ พามาเบิ่งมาเห็นนะครับเพราะว่าการกระทำ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้ก็สิเห็นนะครับเพราะว่าการสร้างการทำนี่ก็มีเจ้าภาพหลาย อำเภอหลายจังหวัดมาซอยกันนะครับทั้งชาวบ้านทั้งบ้านใกล้บ้านไกลนะครับเขาเจ้าก็ติดตามอยู่ว่าเฮ็ดไปแล้วได้ไปถึงไสแล้วนะครับ ขณะนี้ก็ งบที่2ก็แล้วไปนะครับ เทแบบ เทเสาออกแล้วแกะแบบออกแล้วนะครับเสาก็คือเห็นนี่แหละครับ12ต้นนะครับ ก็ มีความสวยงามพอสมควรนะครับการเสานี่ก็เหลี่ยมก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเหล็กนะครับบ่คือแบบไม้มันก็ตรงดีนะครับ ก็เรียบดีนะครับ ก็ดีอยู่เรียบร้อยอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าสร้างว่ามันเรียบโพดยามเวลาสาบนะครับก็สิติดคือเก่าล่ะเนาะเพราะว่ามันก็ ปูนเนี่ยก็ปูนเหนียวพอสมควรอยู่การสาบก็ได้ ก็สิได้คือเก่านั่นละ นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของสร้างที่ผู้ทำผู้เข้าเป็นผู้จ้างเป็นผู้เบิ่ง เป็นผู้อันใดบ่ดีบ่ สมควรก็ บอกกันเว้าสู่กันฟังนะครับ เอาอันนี้มาบ่เฮ็ดเป็นสิดีที่เนาะสร้างก็สิบอกกันนะ ก็บ่เป็นหยังนะครับ มันเว้ากันได้นะครับเพราะว่าสร้างกับบ้านนะครับ เหลืออีก งบที่3นะครับต่อไปนี้ก็เป็นโครงหลังคานะครับ โครงหลังคา โครงหลังคาแล้วก็สิเป็นงบที่4เป็นมุ้งนะครับ สันไทยนะครับ สันไทยมามุ้งนะครับก็สิเหมือนหลายพอสมควรเพราะว่ามันกว้างมันใหญ่นะครับ แล้วก็ผมเองก็สิพยายามถ่ายทำลงคลิป YouTube ให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับในการสร้างศาลา รับรองนะครับเพื่อว่าเสร็จแล้วก็สิได้มีการทำพิธี <coughs> พุทธาภิเษกของพระประธานนะครับขององค์พระประธานนะครับแล้วก็สิมีการทำพุทธาภิเษกนะครับ ดังนั้นในขณะนี้ก็กำลังเฮ็ดศาลานะครับ เพื่อว่าสิได้ มีสถานที่ ในการทำพิธีต่างๆของพระสงฆ์นะครับ พวกชาวบ้านนะครับ ก็สิมีสถานที่จัดทำนะครับ ขณะนี้ก็ได้มาซ้ำนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่2ก็แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับ ที่3แล้วก็เป็น โครงหลังคา ที่4นี่ก็เป็น มุ้งนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับก็เฮ็ดให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับ ผมพอยอดว่า 99 ก็สิพยายามถ่ายทำให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นนำกันนะครับ ว่าการสร้างการทำของ ชาวบ้านของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนี่เป็นไปจังใดนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาใส่ในนี่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างอยากให้ สำเร็จลุล่วงไปนะครับ มีความมุ่งมั่นมีความซอยเหลือกัน ดูแลซอยกันนะครับ ก็หวังว่าคงสิ เสร็จเรียบร้อยลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แต่ว่าใส่เวลาจักหน่อยนะครับ เที่ยสิแล้วก็ หลายมื้อแต่พอสมควรนะครับ ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเป็น2 เดือนไปอยู่นะครับ นั่นก็ ในการนี้ก็ มีอยู่คณะซ้ำนี่แหละครับ ที่เห็นนะครับ หวังของเกษียณแล้วนะครับ การ แกะแบบเสาเทแล้วนะครับ สร้างมันก็ใช้เวลาอยู่3 มื้อนะครับ ในงบของเทเสานะครับ ตั้งเสานี่ เมื่อแรกก็มีการ ประกอบพิมพ์ ใส่ต้นเสานะครับ ก็แล้ว มื้อที่สองนี่ก็มีการเท นะครับ เทก็ มื้อหนึ่งนะครับแล้ว แล้วก็มื้อที่สามนี่ก็เป็นการแกะแบบนะครับ แกะแบบแล้วนะครับ แบบก็คือเห็นแล้วครับ แล้วก็กองไว้ เดี๋ยวก็ เจ้าของก็เจ้าสิมาแกะเอานะครับ ส่วนเงินก็จ่ายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนที่สี่นี่ก็สิเป็น ที่สามนี่ก็เป็นการ ต่อไปนี่ก็เป็นการ โครงหลังคานะครับ โครงหลังคาสิได้เงินใส่เงินพอสมควรนะครับ ก็สิใส่เงินหลายพอประมาณเพราะว่ามันเหล็กก็แพง อันใดก็แพงค่าสร้างค่าหยังอีกก็ใส่เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ นั่นผมเองก็ ที่ว่าทายถ้ำมาเห็นทุกขั้นตอนนะครับ ในการสร้างศาลา รับรองของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง ของชาวหนองแวงม่วง และบ้านใกล้บ้านไกลที่ได้ร่วมทำช่วยกันนะครับให้ได้เห็นนะครับว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้เป็นยังไงเฮ็ดได้ฮอดส่ำไหนแล้ว ผมเองก็เป็นสื่อนะครับ เป็นผู้ลงคลิป YouTube ไปเห็นนำกันนะครับ ก็คือเห็นนะครับ การเทเสาก็แล้วเรียบร้อยนะครับ งบที่สองก็แล้วแล้วเหลืองบที่สามต่อไปที่ก็จะได้ เชิญผู้นำแล้วก็ กับทั้งวัดมาประชุมกันกับชาวบ้านว่าเฮ็ดจังไดขั้นตอนต่อไปใส่ งบ หลังคานี่ใส่งบเท่าใดจ้างสร้างเท่าใดนี่เขาจะได้ว่ากันนะครับ เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ หลังจากที่สามแล้วกับที่สี่ยังว่ากันไปอีกนะครับ ดังนั้นผมก็มาถ่ายทำเห็นอย่างที่แหละครับ ก็เห็นแล้วนะครับ คือเห็นนี่แหละการเสากับมีความสวยงามอยู่นะครับ12 ต้นก็เลี้ยวแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเวลา3 วันนะครับ แล้วเสร็จนะครับ นั่นผมเองในมื้อนี้พอยอดว่าก็ขอยุติในการ ถ่ายทำมีการ ในการ ลงคลิป YouTube ไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ โอกาสต่อไปพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้โชคดีสวัสดีครับ